สวัสดีค่ะเด็กๆ กิจกรรมกลุ่มใหญ่ของเราวันนี้นะคะ คุณ Kru thungmay จะพาเด็กๆไปเรียนเรื่อง ประเทศไทยและประเทศลาวค่ะ ต่อไปนะคะ คุณ Kru thungmay มีเพลงมาฝากเด็กๆค่ะ ไปฟังกันก่อนนะคะ
เพลงสวัสดีแบบไทย สวัสดีแบบไทย แล้วก็ไปแบบสากล สวัสดีทุกทุกคน แบบสากลแล้วก็แบบไทย แบบสากลแล้วก็แบบไทย
อ่า เป็นยังไงกันบ้างคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำถามน่ารู้ของเราค่ะ ข้อที่หนึ่งถามว่าเนื้อเพลงพูดถึงอะไรคะเด็กๆ ข้อที่สอง ประเทศไทยมีการทักทายกันว่าอย่างไรคะเด็กๆ ข้อสาม ประเทศไทย ประเทศลาวใช้คำพูดทักทายกันว่าอย่างไรบ้างคะเด็กๆ ช่วงเด็กๆจ๋ามาสังเกตกันเถอะ คุณครูจะมีแผนที่ประเทศไทยและประเทศลาวให้เด็กๆสังเกตนะคะ แล้วให้เด็กๆบอกว่าแผนที่ทั้งสองประเทศนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรค่ะ แผนที่ประเทศไทย เด็กๆจะสังเกตได้นะคะว่าแผนที่ประเทศไทยจะมีลักษณะคล้ายขวาน มีธงประจำชาติที่มีสามสีคือ สีแดง สีขาว และสีน้ำเงินค่ะ มีดอกไม้ประจำชาติก็คือดอกราชพฤกษ์นะคะ หรือดอกคูณที่เรารู้จักค่ะ มีสีเหลืองและมีลักษณะเป็นพวงแบบนี้นะคะเด็กๆ ต่อไปนะคะ ก็คือประเทศลาวค่ะ ประเทศลาวนะคะ เด็กๆจะสังเกตได้ว่าแผนที่ประเทศลาวมีลักษณะเป็นอย่างไรคะ อ่า แล้วประเทศลาวนะคะ มีดอกไม้ประจำชาติก็คือดอกลีลาวดีค่ะ ก็คือตามภาพเลย ด้านในจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ ด้านนอกเป็นสีขาวนะคะ ธงประจำชาติของประเทศลาวนะคะ จะมีสามสีเหมือนประเทศไทย แต่ลักษณะไม่เหมือนกันนะคะ ของประเทศลาวจะมีสีแดง น้ำเงิน และสีขาวค่ะ จะเป็นแถบเส้นสีแดง และสีน้ำเงิน ส่วนสีขาวจะเป็นวงกลมค่ะ อยู่ตรงกลางเลยนะคะ นี่คือประเทศลาวค่ะเด็กๆ ค่ะ ประเทศไทยและประเทศลาวนะคะ เป็นประเทศที่อยู่ในกลุ่มอาเซียน ซึ่งไทยกับลาวนะคะ จะเป็นเพื่อนบ้านกันที่ใกล้ชิดกันมากที่สุดค่ะ มีประเพณีวัฒนธรรมที่คล้ายคลึงกันมาก จนเรียกได้ว่าเป็นเมืองพี่เมืองน้องกันเลยทีเดียวนะคะเด็กๆ และประเทศไทยนะคะจะมีเมืองหลวงก็คือกรุงเทพมหานครค่ะ ประเทศลาวนะคะจะมีเมืองหลวงของประเทศลาวนะคะ ชื่อว่านครเวียงจันทร์ค่ะเด็กๆ คำศัพท์ประจำวัน Thailand Thailand แปลว่าประเทศไทย อีกครั้งนะคะ Thailand Thailand แปลว่าประเทศไทย Laos Laos แปลว่าประเทศลาว อีกครั้งนะคะ Laos Laos แปลว่าประเทศลาวค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องประเทศไทยประเทศลาวไหมคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ